สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและก็พี่น้องเกษตรกรผู้รักสุขภาพทั่วไทยทั่วโลกนะครับ พี่น้องครับวันนี้จะพามาดู ข้าวนาปลัง อีกหนึ่งผลงานของ การทำกสิกรรมในแบบ อินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าว ที่เรามีอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีแม้แต่เม็ดเดียว ไม่มียาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลง แม้แต่หยดเดียวนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้มาจาก อินทรีย์วัตถุก็คือเศษหญ้าเศษฟาง ขี้งัวขี้ควายที่เราสามารถหาได้ในพื้นที่แล้วเอามาเข้ากระบวนการหมัก เพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ดูแลด้วยน้ำหมักปลา นะครับน้ำหมักปลาของเราจะพ่น วันเว้นวัน นะครับวันเว้นวัน หนึ่งแกลลอนของเราหนึ่งเป้พ่นยาสิบหกลิตรของเราเนี่ยใช้อยู่แค่ห้าสิบซีซีซึ่งเป็นอัตราการใช้ที่ ประหยัดแบบสุดๆครับพี่น้อง ต้นทุนนี่แทบไม่มีเลยนะครับ แถวที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย มันจะเป็นอ่า ร่องที่เรา ปลูก ผักบุ้งแก้วมาก่อน นะฮะ ซึ่ง พอเรารื้อผักบุ้งแก้วปุ๊บแล้วก็ ปั่นเลยแล้วก็หว่านเลยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะฮะ เพราะว่าเราจะทดลองดูว่าทำข้าวนาปลังเนี่ยเขาจะได้ผลผลิตจะออกเม็ดไหม แต่พี่น้องครับ พอเห็นแล้วเนี่ยเป็นที่ชื่นใจมากสวยมากพี่น้อง แล้วก็ รวงใหญ่ แต่นี่เราทำนาหว่านนะครับ แต่เสียอย่างเดียวที่พี่น้องรอบเนี้ย อาจจะได้น้อยเพราะว่านกเยอะนะครับเราไล่ตรงนู้นเขาก็โฉบไปลงตรงนู้น อ่าไล่ตรงนู้นก็โฉบมาลงตรงนี้สรุปแล้วก็คือรอบเนี้ย ทำเพื่อให้รู้ว่า นาปรังของเราเนี่ย ทำแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้ผลผลิตแน่นอนแต่รอบหน้าเนี่ยเราจะหามาตรการที่จะป้องกันนกให้ดีกว่านี้เพื่อที่จะได้ผลผลิตเต็มๆนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องดูใกล้ๆว่า ข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวนาปรังเนี่ย เขาจะ สวยขนาดไหนนะครับใบยังตั้งอยู่เลยนะครับเนี่ยครับไม่มี ไม่มีอะไรแบบไม่มีศัตรูพืชที่จะมา วอแวเลย นี่คือความแข็งแรงจาก การดูแลในระบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยพี่น้องครับ ข้าวอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนการผลิตแทบจะไม่มีเลยนะครับพี่น้องเนี่ย ใช้น้ำหมักปลาอย่างเดียวดูแลนะครับ แต่เราจะให้ ทุกวันเว้นวันนะครับเพราะว่าเพื่อเป็นการป้องกันโรคและก็แมลงเข้ามาโจมตีเข้ามาทำอันอ่า ทำให้พืชผลผลิตของเราเนี่ย เสียหาย แต่พี่น้องดูสิครับ ดูความงามของข้าวสิครับ ติดที่นกอย่างเดียวเราเอานกไม่อยู่ครับ แต่รอบหน้าเราคงจะหาวิธีปฏิบัติการป้องกันให้มันดีกว่านี้เพื่อที่จะ รักษาผลผลิตนะครับ เนี่ย สวยมากๆครับ คาดว่าอีกประมาณไม่ถึงเดือนก็จะเก็บเกี่ยวได้ เพราะว่าถ้าปล่อยให้แก่จัดๆคงไม่ทันนกหรอกครับ เนี่ยพี่น้อง รอบนี้ไม่มีปุ๋ยเคไม่มีปุ๋ยอินทรีย์แม้แต่เม็ดเดียวนะครับ คือเราปั่นดินแล้วก็หว่านเลยเพราะว่า ช่วงนั้น เราไม่มีทุนที่จะไปซื้อปุ๋ย เพราะว่าขี้งัวแถวเนี้ยเขาขายสามถุงปุ๋ยหนึ่งร้อย เราก็เลยอ่ะลองทำดู ใช้เศษไม้ใบหญ้าที่เรามีนี่แหละลงไปแล้ว พอได้ พอได้ใส่ แล้วก็ทำการปั่นนาแล้วก็หว่านข้าวเลยแล้วก็ดูแลโดยการใช้ น้ำหมักปลาเอา เพราะน้ำหมักปลาเราเนี่ยมีธาตุอาหารครบอยู่แล้วทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองแล้วก็อาหารเสริม อีกอย่างเราก็ พ่นให้กับพืชหลักของเราในสวนอยู่แล้วแล้วก็เลยพ่นข้าวไปด้วยนะครับก็ วันเว้นวันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันแล้วก็ ข้าวก็เลยได้อานิสงส์ ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนไปด้วยนะฮะ เนี่ย บางคนบอกว่าการทำเกษตรกรรมไร้อินทรีย์ไร้สารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบนี้แบบที่เราทำอยู่เนี่ยต้นทุนมันสูงเกินนะครับไม่ใช่ว่าไม่สูงมันสูง แต่ผมยืนยันได้ว่าครับน้ำหมักปลา หนึ่งเป้ ต่อห้าสิบซีซีเนี่ย ไม่ได้อะไรอะไรมากมายเลยนะครับหมดสวนเนี่ยเราพ่นแค่สี่ห้าเป้ ก็ประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีแค่นั้นเองต่อหนึ่งเที่ยว นะฮะ ไม่ใช่มากมายอะไรเลยนะครับ ฮอร์โมนฮอร์โมนไม่ต้องเพราะว่า อยู่ในน้ำหมักปลาของเรามันมีธาตุอาหารครบทุกอย่างแล้วแค่เราเสิร์ฟลงไปแค่นั้นเองนะฮะพี่น้องครับ ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าการทำกสิกรรมแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ได้ผลจริงๆนะครับซึ่งเราทำมานี่ไม่รู้กี่ปีละ แปลงนี้เป็นแปลงที่เก้าแล้วที่เราทำมาแล้วก็ บุกเบิกมาเรื่อยนะครับ โดยการทำแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมว่า ไม่มีพลังใดในโลก จะยิ่งใหญ่เกินพลังธรรมชาตินะครับพี่น้องก็สังเกตดูต้นไม้ในป่า มีใครบ้างเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ มีใครบ้างเอายาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงไปกำจัดศัตรูพืชให้เขาไม่มีครับทุกอย่างเกิดจากระบบธรรมชาติเกื้อกูลกันเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เนี่ยให้พี่น้องมั่นใจเลยว่าการทำกสิกรรม ไร้สารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ผลแน่นอนพี่น้อง ถ้าไม่อยากเป็นทาสนะครับ ถ้าไม่อยากทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ดีทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้เนี่ยพี่น้องต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ละ เลิกการใช้สารเคมี โดยเด็ดขาด หันมาพึ่งปัจจัยธรรมชาติซึ่งมีอยู่รอบตัวเราเนี่ยเยอะแยะใบไม้ใบไร่ที่ไหนก็มีเยอะแยะ ผ่านไปผ่านมาก็กวาดมาใส่โคนต้น แค่นี้พี่น้องใครที่สามารถ มองเห็นเศษหญ้าเศษฟางเป็นทองคำได้ซึ่งผมเคยพูดบ่อยๆนะครับคนนั้นน่ะจะประสบความสำเร็จในด้านทำการเกษตรโดยที่เราไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะแยะนะครับ ไว้คราวหน้าจะพาไปดูอิทธิฤทธิ์ของน้ำหมักปลา นะครับอิทธิฤทธิ์ของการดูแลแบบอินทรีย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า เกิดอะไรขึ้นกับพืชผักผลไม้ที่เรา ใช้ดูแลนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับมีคลิปดีๆมาข้างหน้าเนี่ยพี่น้องไม่ต้องมา search หากันเราจะส่งถึงมือท่านเลยสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ